ไอ้บ้านี่หลอกแตะอังฉันงั้นเหรอ ทำไมนายอยู่ที่นี่ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยเท้าของฉันเดี๋ยวนี้นะ เสี่ยววี่ นายหวานจังเลย สือหวินยี่ นายอยากมันสกปรก ไม่หรอกฉันชอบ แค่เป็นนายฉันก็ชอบทั้งหมดเลย เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน อืม อย่า อย่านะ นี่นายทำบ้าอะไรลงไปฮะ พ่อบ้านหลอกกันนี่นาร่างกายแวมไพร์กับมนุษย์ต่างกันขนาดนั้น ป้ายวี่ทนไม่ได้ด้วยซ้ำ ฉันแค่ชอบเขามากๆก็เท่านั้น แต่ไม่ว่าทำอะไรก็เหมือนกับทำร้ายหรือทำให้เขาโกรธ หลายชั่วโมงต่อมา เสี่ยววี่ฉันผิดไปแล้วอ่ะ นายสนใจฉันหน่อยได้ไหม ครั้งนี้ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงของนายดีไหม นายชอบหมาหรือแมวล่ะ ถ้าเป็นสัตว์เนี่ยได้หมดเลยนะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวฉันร้องให้นายฟัง เมียวเมียว อุดอุด <laughs> สื่อนี้ตอนนี้ต่างกับเมื่อก่อนอย่างคนละคนเลย นายท่าน ก็อภัยท่านตัวร้ายเธอถ้าตรวจสอบมาแล้วการเลือกเจ้าสาวเป็นธรรมเนียมตระกูลในทุกๆสิบปี ท่านตัวร้ายเลือกมาเป็นร้อยๆครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เคยเลือกใครเลยสักคน แค่ทำให้มันผ่านๆไป วันนั้นที่ท่านตัวร้ายเลือกเจ้าสาว เลือกไปแค่ครึ่งเดียว ก็มาหานายท่านแล้วในใจของเขามีนายท่านแค่คนเดียวนะ ทำอะไรนะสื่อวินี้ สื่อวิตอนนี้ฉันเป็นลูกหมา ห้อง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  ทำตัวเป็นเด็กเลย ถึงคนคนนี้จะ อี คิว ต่ำไปหน่อย แต่ว่าใบหน้าหล่อๆนี่ มาทำหน้าตาน่าสงสารแบบนี้ ฉันจะโกรธเขาลงได้ยังไงนะ เอาล่ะนายลุกขึ้นมาเถอะ ไม่ต้องเลียนแบบลูกหมาแล้ว ห้องห้อง ห้องห้อง <laughs> สื่อวินี้นายตกอับขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ถึงกับเลียนแบบเสียงลูกหมาแล้ว ตอนแรกแค่อยากจะมากวนอารมณ์สือวินนี่ไม่คิดว่าตอนหน้าไปวิจะเป็นแบบนี้นะ งั้นฉันสามารถใช้จุดอ่อนนี้ แค่เพราะความบริสุทธิ์ของเลือดต่างกัน ตั้งแต่เล็กจนโตสือวินนี่ก็จะเหนือฉันอยู่ตลอด ตอนเขาเกิดมาก็เป็นสายเลือดที่พิเศษที่สุด เป็นสิ่งที่ต่อให้ฉันฝึกซ้อมเป็นหมื่นๆปีก็ตามไม่ทัน ครั้งก่อนแค่กวนอารมณ์นิดหน่อย ก็เกือบจะโดนเขาฆ่าตาย ทั้งๆที่ฉันก็เป็นราชนิกุลของสายเลือดนี้คนหนึ่ง แต่ทำไมแค่เขาขยับนิ้วมือก็เกือบจะฆ่าฉันได้กัน เสียดายที่ฉันฆ่าสือวินี่ไม่ได้ ที่แค่เพียงวูสเตอร์เลือดบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะฆ่าพวกเลือดบริสุทธิ์เหมือนกันได้ แต่ว่าความใส่ใจที่ปายวินี่มีให้ปายวี่มากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ ถ้าเกิดฉันได้ปายวี่มาครอบครองก็สามารถบงการสือวินี่ได้ มองอะไรของนาย ฉันบอกนายเลยว่าปายวี่เป็นของฉัน ห่างจากเขาเอาไว้ด้วยไม่งั้น ฉันไม่แคร์หรอกนะ ถ้านายจะตายลงที่นี่ งั้นเหรอ นายเชื่อไหมว่าฉันสามารถพูดแค่คำเดียวก็สามารถทำให้ปายวี่ไล่นายออกไปได้ จะทำได้ยังไง ปายวี่จำเรื่องที่สื่อวินนี่ช่วยนายจนเจ็บตัวครั้งก่อนได้ไหม แวมไพร์อย่างพวกเราร่างกายแข็งแกร่งจะตายไป นอกจากว่าจะถูกทำร้ายที่หัวใจ นอกจากนั้นก็จะหายได้อย่างรวดเร็ว ครั้งก่อนทั้งๆที่เขาสามารถบังคับใบมีดได้ แต่กลับทำให้ตัวเองบาดเจ็บเพื่อหลอกให้นายสงสาร ฉันทำแบบนั้นก็จริง แต่ก็เพื่อไม่ให้ปายวี่โกรธทำไมหมอนี่ถึงได้พูดมันออกมานะ ปายวี่อย่าไปฟังเจ้านี่พูดไปเรื่อยนะ ซือวินี่นายออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ซือวี่ไม่ได้ยินหรือไงออกไป